ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาเป็นระยะเวลา
ค่ะ
2 ปีแล้วนะคะ
2 ปีค่ะ
ไปรู้จักกับเขาเลยค่ะ
<laughs> ชื่ออัญชันนะคะ
ที่อยู่ ค่ะ
<laughs>
แล้วที่นี่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านอะไรคะบ้า
อ๋อหมู่ 2ค่ะตำบลน้ำเป็น
น ตำบลน้ำเป็น
อำเภอเขาชะเมา
อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองค่ะ
จังหวัดระยอง
รู้จักกับผลิตภัณฑ์เรามากี่ปีแล้วคะ
ก็เพิ่งจะเข้าปี2นะจ๊ะ
อันนี้เข้าปีที่2แล้วก็ตอนนั้นก็คือ มี
ก็ตัวแทนก็แล้ว
มาแนะนำใช่ไหมตอนแรกเลยเนี่ยกล้าเปิดใจใช้ไหมคะ
อ่า
ก็ยังอ่ะปีแรกก็ใช้นิดนึงค่อยๆ
นิดนึง ใช้นิดนึงนี่ใช้ยังไงคะนิดนึง
ก็ใช้ห่างๆอ่ะ
อ่า
กี่วันครั้งคะใช้ห่างๆอ๋อคือใช้ห่างคือ10
พอมาปีนี้เดือน 2ก็10 วันครั้งอะค่ะ
วันครั้ง
อืม
แล้วใช้ยังไงคะ10 วันครั้งเนี่ยกี่ซอง
ก็ใส่ เขาเลยใส่กระป๋อง
อืม
แล้วก็ตักส่วนเท่ากัน
อ๋อก็คือน้ำ 600 น้ำ 600นี่คือใช้ชุดหนึ่งเลย
<laughs> 3 โมงใช่ 3 โมง ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อซึ่งปกติ
อันนี้ก็เฉลี่ยเป็น3 โมงไปเลย
อ๋อซึ่งปกติแล้วก็ชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้กันน้ำ1,000
แบบนี้ใช้แบบนี้ 5
ลิตร
ใช่ 1,000 ลิตร
อ่า
ที่นี่ก็คือแบบว่าเอ้ยไม่มีเวลาจะพ่น
เขาว่าพ่นห่างหน่อย
เอาเลยน้ำ600ซัดเลย1,000เลย
1,000
เข้มข้นนะคะ
เฉลี่ยเท่ากันเลย
เข้มข้นอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ทำไงคะพ่นใบ
ชนใบก็พ่น
อ๋อฉีดใบนะคะ
ฉีดทั้งใบทั้งดินรวมๆกันไป
อันนี้ทุเรียนเป็นทุเรียนอะไรบ้างคะที่นี่
เรียนหมอนทองอย่างเดียวเลยค่ะ
หมอนทองแต่นี้
ค่ะ
จำนวนกี่ต้นคะที่เห็นอยู่นี่
ก็ 200 ต้นค่ะ
200 ต้นแต่นี้อายุกี่ปีบ้างคะเนี่ย
เพิ่งจะ 4 ปีเองค่ะ แล้วก็
อันนี้ครบ4 ปีไปยังคะ
อีกเดือนหนึ่ง2 เดือนเนี่ยครบ เดือนพฤษภาเนี่ยครบ2
อ๋อ
เดือน
พฤษภาถึงจะครบ4 ปี
4 ปี
แล้วเมื่อกี้ที่เราเดินดูกันก็เห็นมีลูกแล้วอะค่ะ4 ปี
ค่ะ
ยังไม่เต็ม4 ปีเลยแล้วก็เลยปล่อยละปีนี้เป็นปีแรก
ใช่ค่ะ ปีแรกเลยค่ะ
แล้วก็มีแต่ว่ายังมีลูกไม่ทุกต้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือยังไม่ได้ทำสารไม่ได้อะไรเลย
ยังเลยค่ะ
คือปล่อยธรรมชาติเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเปิดตาดอกด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ฉีดไปเนี่ยก็เปิดตาดอกก็ฉีดอย่างนี้ไปเลย
อ๋อมีฉีดยังไงเข้มข้นยังไงบ้าง
ก็ สูตรเดินแบบเดียวเลย
อืม
ฉีดแบบเดียวเลย
อ๋อฉีดแบบเดียว
แบบเดียวเลย
ยังอุตส่าห์ออกอีกนะ อ่ะแล้วตอนนี้เอาพี่แหลมมายังไงไปยังไงแล้วทำไมทุเรียนมีปัญหาอะไรพี่แหลมถึงมาแนะนำคะเนี่ย
อ๋อ ก็จริงๆแล้วเขาคุณอัญชันครับผมเนี่ยก็เป็นสนิทกันแหละ
ค่ะ
ก็มาแนะนำครั้งแรกเขา
ค่ะ
ก็ซื้อไว้ใช้อะแหละแต่ทีนี้พอเขาใช้ระยะหนึ่งเราโปไปขยายธุรกิจสะเพลินลืมเขา
ค่ะ อ๋อ
ลืมไปเป็นปี
ว้า
ไม่ใช่ลืมวันสองวัน ทีนี้พอนึกได้คนนู้นคนนี้เขาใช้กันก็เลยหวนกลับมาก็เลยมาอธิบายปุ๊บก็หาจัดโปรให้เขาใช้เลย น้องเขาก็ใช้ทั้งสามีเขาก็เชื่อ
อืม
ปีแรกก็ยังไม่ได้ที่ว่าลมแรงด้วยก็ยังได้มาประมาณเท่าไหร่300,000ได้ไหม
ก็ 300,000
อ่า
อ๋ออันนี้คือต้นที่
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่นิดเดียวตรง
อายุ
อ่า
นั้น
ที่อายุเท่าไหร่
ครับผม
อ่ะ
นะอันนั้น7 ปี
ใช่
ฮะ
อ๋อจะมีอยู่กี่ต้นคะเนี่ย
ตรงนั้นมีไม่มากอะ
มีแค่
มีประมาณ10
สาม
ไม่เยอะ
กว่าต้นเนาะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะครับผม
อ๋อ ก็คืออันนั้นก็คือมีผลผลิตอยู่แล้ว
มีละเรามีเยอะด้วย
อ๋อ แล้วต้นหนึ่งกี่ลูกคะอันนั้นผลผลิตตรงนั้นอะ
ปีที่แล้วเอาไว้เท่าไหร่
70
70 ลูก
โอ้
เออ
70 ลูกแต่ก็ 10 กว่าต้นเหมือนกันนะ
ครับผม อ่า
10 กว่าต้นโอ้ก็เยอะอยู่นะ
เยอะทีนี้แฟนเขาบอกว่าเฮ้ยพี่แหลมเขาว่าปีนี้สงสัยผมไม่ได้ลูกแล้วเพราะปีที่แล้วมันเยอะมาก
อ๋อ
บอกว่าไม่ต้องกังวล
คืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะความเชื่อเดิมๆเนาะว่าถ้าปีนี้ดกปีหน้าจะไม่ดกอะไรอย่างนี้ใช่
จะไม่ดก
ค่ะ
ไหมคะอ๋อ
คือดีดกปีไม่ดกปี
ดกปีไม่ดกปี
ฮะทีนี้ผมบอกว่าฉีดปกติลงดินฉีดใบฉีดต้นใส่ปุ๋ยทางดินเธอทำตลอด
ค่ะ ค่ะ
มันก็ออกมาเขาว่าก็คิดว่าไม่ได้ลูกก็ได้มาอีกเยอะ
คือปล่อยธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่
ปล่อย
ใช่ไหมคะก็
ค่ะใช่
ฮะ
คือฉีดแบบเนี้ย
เหมือนกัน
แล้วถึงเวลาเขาก็ออกเอง
ใช่โอเคค่ะ
ออกดอกเองด้วย
แต่
อ๋อ
ศูนย์นี้เขาจะมีวินัยดีตรงที่ว่าเขาฉีดเขาจะใช้ทุกครั้งแล้วก็ไม่เกินกำหนดมากถ้าไม่ติดภารกิจอะไรเนี่ยไม่เกิน10 วันครั้ง
อ๋อไม่เกิน10
ฮะ
วันแล้วช่วงมีลูกงี้นะคะเขาฉีด
ครับผม
ก็ยัง10อยู่นะ
เพ
อ๋อก็ยังไม่ลดเลยลาลงมา
เพราะว่าก็
ราะว่าทำสองคนไงไม่มีใครช่วย
แค่สองคน
อ๋อ
ฮะ
เขาเข้ามาตอนแรกเป็นอย่างนี้ไหมพี่แหลมเข้ามาเห็น
เข้ามาที่แรกถามว่าสวยไหมมันก็สวยในสายตาของเขาแต่ในสายตาของเราเนี่ย
อ๋อสวย อ๋อสวยในสายตาของเขาใช่ไหม
ในสายตาของเราใบมันไม่มันใบมันไม่ยาว
อืม
แล้วมันพุ่มมันก็ไม่สวย
อืมอืมอืม
พอมาใช้ของเราโอ้ยตอนที่ยังไม่เป็นลูกเนี่ยเข้ามานี่โอ้ยใบงี้ยาวเป็นหางกระรอกเลย
อืม
สวยมาก
อันนี้มีกี่รุ่นคะเนี่ย
ก็น่าจะมีสองรุ่นรวมๆกันสอง
ต้นหนึ่ง สัก 2รุ่น
ดูนะฮะดูความสม
แต่ก็ดก อันนี้ก็คือดกอันนี้ก็หลายสิบแล้วค่ะเนี่ย 60ได้แล้วมั้ง 50-60
ดู อันนี้ ท่านสมาชิกอย่าสงสัยนะ
นับเลย
น่าจะ
มันไม่ใช่การยาวนะหมอนทองนะ
น่าจะ
ค่ะหมอน
น่าจะถึง60
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็หลายสิบแล้วค่ะเนาะประมาณ50-60ลูกได้
น่า
เอ๊ะ
อันนี้คือยังไม่4 ปีเต็ม
เนี่ยเห็นตะกี้เราเดินขึ้นมาเห็นมีส้มด้วย <laughs> อย่างชั้น
อ๋อ
มีส้ม
ฮะ
อันนี้คือผลพลอยได้นะ
เออคนไปได้
ฮะก็
แต่ว่าตอนนี้แตกใบอ่อนอะช่วงที่รัดอ่อนนะคะแล้วเราก็มีลูกด้วยอะค่ะที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องนี้เนาะเกษตรกร
ใช่ร่วง
ช่วงที่มันยังไงก็หนีไม่พ้นใช่ไหมคะช่วงที่รัดอ่อนกันอันที่นี่เป็นยังไงบ้างคะในช่วงของการรัดอ่อน
ก็เป็นแล้วก็ได้ฉีดก็รู้สึกว่าเขาจะหลุดการลดการหลุดร่วง
ลดการหลุดร่วงด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
จากที่สังเกต
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือว่าเราก็ฉีดของเราปกตินี่แหละ
ค่ะ
ยอดอ่อนก็แตกไปรัดไปแต่ว่าลูกก็คงยังอยู่
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือดูนะคะกิ่งหนึ่งเนี่ยมีประมาณ6 ลูก7 ลูกอะไรเงี้ยค่ะแต่ละกิ่งแต่ละก้านซึ่งจริงๆแล้วอายุเขาก็ยังต้องถือว่าเขายังน้อยอยู่เนาะยัง
ค่ะยังน้อย
สาวๆเพิ่งแตกเนื้อสาวเนาะค่ะ
<laughs>
ยังเก็บลูกไว้ได้เยอะมากอันนี้แล้วไม่ห่วงไม่กลัวไม่กังวลเลยใช่ไหมคะว่าอายุขนาดนี้ปกติปีแรกเขาบอกว่าไงนะเขาบอกเขาจะต้องเก็บไว้ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กลัวต้นโทรมบ้างอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่อันนี้คือไว้เยอะทำไมถึงีกล้าไว้อะทำไมปีแรกถึงกล้าไว้อะ
ป แรกก็ไว้เยอะเลย
ค่ะก็เดี๋ยวตัดลูกเสร็จก็กะว่าจะลองลาดดินดูก็คิดว่า
อ๋อก็คิดว่าฟื้น
เขาจะมา ใช่ค่ะ
คิดว่าเอาอยู่
ค่ะ
ก็คิดว่าเอาอยู่
อืม
แล้วตอนนี้ในเรื่องของเมื่อก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้ของเราเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่เราเคยใช้มาเกี่ยวกับการทำสวนที่เราถูกสอนมาเรามีประสบการณ์มาหรือเขาบอกต่อๆกันมาอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้อะไรมาบ้างคะเมื่อก่อนเนี่ย
ก็จะติดเคมีค่ะ
อ๋อ
อ่า
แล้วหลายตัวไหมคะในการใช้ที่ผ่านมา
ก็หลายตัวอยู่ก็ไม่ต่ำจาก5อย่าง6อย่าง
อ๋ออันนี้คือไม่ต่ำจาก5-6อย่างก็
โอ้โห
อืม
มีพวก
ก็ยาจับใบเชื้อราฮอร์โมน
อ่า
อืม
อ๋อ
อืม
<laughs>
แคลเซียมโบรอนแล้วแต่เนาะที่เขาจะจัดมาให้ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า ค่ะ
อันนั้นเราก็ใช้มาแต่พอณวันนี้ เราใช้อะไรบ้างคะณวันนี้พอมารู้จักคู่หูแล้ว
ก็เราแก้เวลาฉีดก็แค่มีส่วนผสมของไอ้ ยาฆ่าแมลงอ่ะ
อ๋อ
อืม
ใส่ไปแค่นั้น
ก็คือใช้ชุดนี้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็น้ำยัง1,000 ลิตรไหมคะตอนนี้
ยัง
หรือว่ายัง600 อยู่
เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม
600อยู่
ผสมไปแล้ว
อ๋อ อ๋อน้ำก็ยัง600 อยู่
ยัง 600อยู่
อันนี้ยังไม่สงสัยเลยว่าลูกอยู่ <laughs> ลูกยังอยู่
<laughs> มิน่าเราอะทำไมเราคำนวณเราอะยังไม่หมดหมดก่อนทุกที
อ๋อเหรอก็ยังใช้600อยู่
<laughs> ครับผม
คือน้ำ600ต่อหนึ่งชุดอยู่นะคะก็คือ
ใช่ ใช่
แต่พวกนั้นก็ลดลงไปใช่ไหม
แล้วก็ 10 วัน10 วันด้วย
ใช่บางครั้งก็มีเกินบ้างเล็กน้อย
โอ้ อ๋อแล้วก็ใช้ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
ใช่แต่ก็ไม่ได้ใส่ทุกครั้ง
อ๋อ
อ๋อลดลงด้วยแล้วปุ๋ย
นานๆทีใช่ค่ะ
อ๋อ
ลดลงไหมคะจากที่เราเคยใส่นะคะในอดีตเนี่ยก่อนที่จะใช้คู่หู
ที่
อืม
เราใส่เท่าไหร่คะใส่เยอะไหมคะ
อืมตอนนี้ก็ลดลงจากที่เราฝัดแบบเต็มขันเป็นกิโลเงี้ยลดมาครึ่งนึง
อ๋อก็เหลือครึ่ง
อ๋อ
อ่าอ่า
กิโล
อืม
อ๋อ
อ่า
จากที่เคยใส่1 กิโลก็เหลือครึ่งกิโลก็แสดงว่าลดลง
ค่ะ
แล้วตอนนี้พอเรา
อืม
ตอนแรกเลยเห็นพี่แหลมบอกว่าใบดีอยู่แล้วในสายตาของพี่ชันเนาะ
อืมอืม
ของพี่อันเนี่ยก็คือดีอยู่แล้ว
ฮะ
ตอนนี้พอใช้คู่หูแล้วพี่อันว่ามันแตกต่างกันไหมคะหรือมันดีขึ้นหรือว่า
ก็
เหมือนเดิมหรือมันยังไงบ้าง
ดีตรงที่ว่าใบรู้สึกว่าหนา
อ่าฮะ
ใบหนาขึ้นใหญ่ใหญ่ใหญ่มาอีกนิดนึง
อืม
อ๋อใหญ่กว่าเดิม
อืม
<laughs> แต่
อืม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 
แล้วก็ใบหนาขึ้น
ไม่ค่อยทิ้งใบความแตกต่างอ่ะ
อ๋อคือไม่
อ๋อ
ใช่ไม่ทิ้งใบ
ทิ้งใบด้วยแล้วก็ถ้าเราดูแล้วเนี่ยคือใบมันใหญ่
อืมอืม
ใบมันหนา
อืม
แล้วสีมันเป็นยังไงคะ
สีมัน
ก็เข้มกว่าเดิมเนอะ
อ่า
อ่า
ปกติก็เป็นสีคล้ายๆตองอ่อน
อ่า เหรอ
อ่า
อ๋อ
อ่าลักษณะมันจะเป็นสีตองอ่อนแบบนี้
อ่า อ่า
อือฮะ
อ่าครับผม
ตอนนี้ก็ออกเป็นเขียว
อืม
เนาะแล้วก็ใบมันด้วยใบหนาอันนี้ก็คือข้อดีหลังจากที่เราสังเกตเห็นได้
ค่ะ ค่ะ
จากการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ละในส่วนของการลดต้นทุนนี่คือก็ลด
ก็ลดลงอะจ้ะ
ในส่วนที่การใช้น้อยลงเนาะ
อ่าอ่า
แล้วตอนนี้ในส่วนของลูกที่เห็นก็คือไม่ร่วง
ใช่
ถึงในต้นมีรวมหลายๆรุ่นกันก็ไม่ถีบกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs>
ไม่ถีบไม่หลุดไม่ร่วงเลย
ไม่จ้ะไม่จ้ะ
แต่ว่าต้น4 ปีอะค่ะที่เราเดินดูอยู่เมื่อกี้ที่เราสำรวจนะคะก็คือต้นเขาใหญ่นะต้นเขารู้สึกว่าสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง
อืม อืม <laughs> ค่ะ
เนาะแต่ว่ามีประมาณสัก50 ต้นค่ะแต่ 50 ต้นนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะเป็นจำนวนเงินที่เยอะอยู่นะ
อ่า อืม อืม
เพราะว่าต้นหนึ่งประมาณ60 ลูก70 ลูกนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วงราคาของทุเรียนด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะงั้นพี่แหลมดีกว่า
ก็อยากจะถามความรู้สึกของอัญชันกับ
ค่ะ
ว่าหลังจากใช้คู่หูเวอร์แพนมาเนี่ยมันรู้สึกว่ายุ่งยากไหมในการฉีดพ่น
อ๋อมันไม่ยุ่งยากเลย
ไม่ยุ่งยากเลย
<laughs> จากที่ผสมแบบนานมากแฟนบ่นเลย
เหรอคือต้องใส่หลายตัวจัดแล้วก็
<laughs>
<laughs>
วุ่นวายมากเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
และทุกครั้งที่ฉีดพ่นนี่ก็ใส่ทุกครั้งใช่ไหม
ทุกครั้งอะค่ะ
อ่า
อ่า
อ๋อ
ก็ความมั่นใจคำยืนยันของเกษตรกรว่า คู่หูมหัศจรรย์นั้นใช้แล้วลดต้นทุน ผลผลิตเพิ่มนะ
อืม
ปลอดสารพิษ ทำให้สุขภาพจิตเราดีด้วย แล้วก็ได้ผลผลิตที่เยอะขึ้นนะฮะและปลอดภัย
อืม
แต่ทีนี้ผมอยากจะฝากคุณอัญชันว่าให้บอก เพื่อนพี่น้องที่ มีโอกาสได้ดูคลิปนี้สมาชิกหรือว่าคนภายนอกว่า อยากได้รับความยืนยันจากเกษตรกรว่า ใช้แล้วดีอย่างไร
อ่า
ก็อยากให้เพื่อนๆลอง ใช้ดูความแตกต่างก็คือเมื่อก่อนฉีด คือชอบเป็นเรียกไม้ฝาดอะยอดเขาอะ ข้างบ้านมีแต่เรียกยอดไม้ฝาดอะ
อ๋อ อ๋อเดิมทีเนี่ยเป็นยอดไม้ขวาดใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ชอบเป็นแบบนั้น
อ๋อ
หลังจากใช้ก็ หาย
อืม
อ๋อ
อืม
ยอดเต็มขึ้น
อ่า
ค่ะแล้วในส่วนของดินเนี่ยสังเกตเห็นไหมคะว่าดินมันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ใช้แล้ว ดินมันดีขึ้นไหมคะหรือ
ก็
การจากการฉีดพ่น
ฉีดลงดินก็รู้สึกว่าดินเขาฟูๆนิ่ม
อ๋อ
อ่า
ๆเวลา
อ๋อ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 
จากเดิม
ชักหญ้าดูบ่อยๆจะไม่แข็ง
อ๋อหญ้าดึงได้ว่า
อืม
ใช่
งั้น
เขาชอบชักหญ้าเล่น
ก็คือสังเกตจากการอ๋อ เวลาเราถอนหญ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เลยสังเกตว่าดิน
อ่า
มันฟูคือหญ้ามันถอนง่าย
อ่า เพราะ